ASEAN Connect วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงความเนื้อหอมของประเทศต่างๆในอาเซียนค่ะ เวลาพูดถึงเรื่องความเนื้อหอมนะคะ หมายความว่าความดึงดูดในเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ประเทศเวียดนามนะคะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เองซัมซุงเพิ่งประกาศว่าจะลงทุนในเวียดนามเพิ่ม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งลงทุนไปราว 17,500 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราว 5.8 แสนล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยสินค้าส่วนใหญ่ของซัมซุงนะคะ ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์เคลื่อนที่ High-end แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง 20% ของมูลค่าสินค้าส่งออกทั้งหมดของเวียดนามค่ะซัมซุงเนี่ยนะคะสร้างงานในเวียดนามถึง 170,000 ตำแหน่งเลยทีเดียว ซัมซุงไม่ใช่บริษัทเดียวค่ะ อย่างญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะคะ มีการย้ายฐานการผลิต Panasonic นะคะ ทั้งตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าจากประเทศไทยไปยังเวียดนามเช่นกันค่ะ ซึ่งการลงทุนส่วนใหญ่ 65% เลยทีเดียวในเวียดนามเนี่ยจะอยู่ทางตอนบนของประเทศค่ะ เพราะว่ามีข้อได้เปรียบเรื่องที่ใกล้กับจีนนะคะ แล้วก็ค่าที่ดินในการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีราคาต่ำค่ะ แต่ว่าสำหรับประเทศอื่นในอาเซียนจะเป็นอย่างไรนะคะ ความเนื้อหอมของใครจะมีมากน้อยกว่ากัน ถ้าเทียบกับเวียดนาม เดี๋ยวเราจะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อภิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์การค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณ Tulip ครับสวัสดีท่านผู้ฟัง
ค่ะวันนี้
ครับผม
ค่ะ เราคุยกันเรื่องความเนื้อหอมนะคะ อาจารย์ ตอนนี้
ครับ
มีไม่ชอบมีคนพูดว่าถนนทุกสายมุ่งสู่เวียดนาม อาจารย์มองว่ายังไงคะ
เห็นด้วยครับแล้วผมคิดว่าหลังจากที่เมียนมามีการ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะก็ยิ่งเป็นแรงส่งทำให้เวียดนามเนี่ยได้รับความสนอกสนใจจากนานาประเทศที่เป็นนักลงทุนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ
ค่ะ
เพราะหลายธุรกิจในที่ไม่ทำในเมียนมาเนี่ยก็หันไปที่จะไปลงทุนนะครับในประเทศเวียดนามมากขึ้น แรงส่งสำคัญเสน่ห์ของเวียดนามนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบก็ผมคิดว่าในอาเซียนเนี่ยถ้าในแง่ของสาวที่เป็น หนุ่มๆนักลงทุนมองมากที่สุดก็จะเป็นเวียดนามนี่แหละฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเสน่ห์เวียดนามเนี่ยถ้าเราไล่เรียงกันมีหลายเรื่องเหลือเกิน ค่าจ้างถูก แรงงานเยอะครับติดประเทศจีนเมื่อกี้คุณ Tulip บอกติดประเทศจีนจีนเป็นตลาดใหญ่มาก
ค่ะ
และผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณ Tulip ครับที่ทำให้เวียดนามติดปีกนี่นะฮะก็คือการทำเขตการค้าเสรี
ค่ะ อืมค่ะ
เขตการค้าเสรีนั้นที่เรียกว่าเขตการค้าเสรีเวียดนามกับสหภาพยุโรป จะติดปีกเขายังไงฮะติดปีกให้เขาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เป็น อุตสาหกรรมแปรรูปมากขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะสินค้าผักผลไม้เวียดนามเยอะมากนะฮะประเทศไทยก็ผลิตผลไม้เยอะเวียดนามก็เยอะแต่เขามีจุดอ่อนเรื่องการแปรรูป
อืม
FTA ของ เวียดนามกับยุโรปเนี่ยจะไปเติมเต็มเรื่องของการแปรรูปเพราะนั้นเวียดนามตั้งเป้าหมายเป็นอุตสาหกรรม 4.0 เหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศอาเซียนอีกหลายประเทศเลยครับคุณทีวีครับ
ค่ะ เอ้ยอย่างนี้ถ้าประเทศไทยเทียบกับเวียดนามแล้วเนี่ยเรายังมีความได้เปรียบบ้างไหมคะอาจารย์เราจะแข่งกับเขาได้ในด้านไหนบ้างคะ
ผมคิดว่าเรา ในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยเราพัฒนาไปไกลกว่าเขาณวันนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่วิ่งเร็วกว่านี้เวียดนามมีโอกาสที่จะแซงหน้าประเทศไทย
ค่ะ
เม็ดเงินลงทุนวันนี้เนี่ยนะครับคุณ Tulip ครับมากกว่าประเทศไทยนะในเวียดนามเนี่ย
อืม
มากกว่าประเทศไทย มูลค่าการส่งออกของเวียดนามเนี่ยสูงกว่าประเทศไทย
ค่ะ
ถ้าเราแยกว่าแล้วเรามีเสน่ห์อะไรบ้างผมคิดว่าต้องเน้นอุตสาหกรรมที่เรามีความถนัด นะครับขยับไปจากที่มันเกิน
ค่ะ
2.0 ไปอ่ะเกือบจะเป็น 4.0 นะตรงนี้เราน่าจะมีสถานะที่ดีกว่าเวียดนามขณะนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานเราดีไหมโอ้เราก็ดีแต่เวียดนามกำลังมาไง
อืม
เวียดนามกำลังมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะปีนี้สิ้นปีนี้นะเราจะเห็นรถไฟภายในโฮจิมินห์น่ะเขาเรียกเป็น
ค่ะ
รถไฟเมโทร สายเบนถันไปยังจุดต่างๆในโฮจิมินห์ นะครับนั่นแหละเห็นชัดเจนแล้วนะครับรถคล้ายๆรถไฟฟ้าของเขาอะนะครับเปิดแล้วเพราะนั้นเส้นทางการขนส่งนอกจากโฮจิมินห์หรือเมืองต่างๆของเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นเกิดการลงทุนมากขึ้นเลยขณะนี้เพราะนั้นมัน
ค่ะ
ผมคิดว่าเวียดนามเนี่ยเขามองข้ามประเทศไทยไปนะ ในมุมมองของผม
<laughs> ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขา benchmark
ค่ะ
กับประเทศไทยนะเขาเทียบกับประเทศไทยแต่ตอนนี้ผมก็เขามองเกินไปกับประเทศไทยแล้ว
อ่า
นะครับเพราะนั้นที่คุณ Tulip บอกว่าเกาหลีใต้ไปลงทุนเกาหลีใต้ลงทุนเยอะอยู่แล้วไปลงทุนเพิ่มอีกนะครับไม่ต้อง สนใจเรื่องใดเลยเพราะนั้นเขามีความพร้อมมาก จริงๆในเวียดนามนะครับ
ถ้างั้นเท่าที่ฟังนี่ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าณนาทีนี้เนี่ยก็ยังมีความได้เปรียบอยู่บ้างแต่ถ้าไม่รีบวิ่งหนีเนี่ยโดนแซงแน่นอนถูกไหมคะอาจารย์
แซงแน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เป็นจุดเด่นที่ผมลืมพูดให้คุณ Tulip และท่านผู้ชมฟังก็คือว่านโยบายเศรษฐกิจของเวียดนามนะครับต่อเนื่อง เพราะนั้นเนี่ยการที่นักลงทุนจะไปลงทุนก็ต้องมองเรื่องนี้เป็นหลักถูกไหมครับเกิดว่าไปแล้วปีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสะดุดอ้าวก็ต้องมาตั้งต้นใหม่แต่เวียดนามไม่เป็นอย่างนั้น4
อืม
ปี 4 ปีตามบล็อกเลยนะฮะเพราะนั้นนโยบายเศรษฐกิจเวียดนามต่อเนื่องอันนี้เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ นักลงทุนต่างชาติอยากจะเข้าไปลงทุนในเวียดนามเพราะนั้นเสน่ห์ของเขาเสน่ห์ของสาวเวียดนามในแง่ของการลงทุนเยอะเหลือเกินฮะค่าจ้างถูกแรงงานเยอะมี FTA กับยุโรปและ FTA อีกหลายฉบับแต่ที่สำคัญก็คือมีนโยบายที่ต่อเนื่อง 4-5 ประเด็นนี้เราก็มามองย้อนกลับประเทศไทยเพื่อจะตอบโจทย์คุณธีริว่าแล้วเราจะมีเสน่ห์อีกไหม
ค่ะ
ผมว่า 4-5 ประเด็นนี้ท่านผู้ชมได้ลองไปตัดสินใจว่า เรามีความแตกต่างกับเขาหรือไม่อย่างไรณวินาทีนี้ครับผม
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับเรื่องเสน่ห์ของสาวๆในอาเซียนวันนี้นะคะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะและนั่นก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมตอนนี้สาวๆในอาเซียนเนี่ยเนื้อหอมกับการลงทุนมากนะคะโดยเฉพาะเวียดนามค่ะก็เพราะว่าความมีเสถียรภาพทั้งด้านนโยบายที่ต่อเนื่องทุกๆ4ปีนะคะแล้วก็เสถียรภาพด้านการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องมามองแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำอย่างไรนะคะให้ยังอยู่แซงหน้าเขาได้ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ